สวัสดีท่านผู้ชมช่องคำสอนบูรพาจารย์ทุกท่านอีกครั้งนะครับ เรื่องที่กระผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ ที่ระลึกมุทิตาสักการะ พระครูนิทัศน์ประชานุกูล หลวงพ่อสมศักดิ์ปัญญาธโร ทำบุญฉลองพระอุปัชฌาย์และเจ้าคณะตำบลหนองกรดเขต2ในหมวดของภาพประสบการณ์ ซึ่งเกิดจากประสบการณ์ศรัทธาบางส่วน ที่ศิษยาสานุศิษย์ได้ประสบพบเจอกับตนเอง และแต่ละท่านได้นำมาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งในวันนี้จะเป็นประสบการณ์ของคุณตี ที่กระผมขอตั้งชื่อตอนว่า มึงเรียกกูบ่อยจัง ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า คุณตีเป็นคนที่ชอบพระเครื่องเป็นชีวิตจิตใจ เป็นคนที่ชอบลองของที่ไหนว่าดีก็ต้องพิสูจน์ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เมื่อญาติแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อสมศักดิ์ ครั้งแรกที่พบท่านไม่ได้บอกอะไรมากนัก และท่านได้โยนกระดาษเล็กๆ ข้างในมีตัวเลข ซึ่งคุณตีไม่ชอบเล่นหวยจึงบอกให้พี่ชายซื้อเผื่อด้วย ปรากฏว่าคุณตีถูก3ตัวและ2ตัวตรงๆ ได้เงินมากพอสมควร เมื่อท่านไปเยี่ยมลูกศิษย์ซึ่งอยู่ใกล้บ้านญาติ จึงได้ฝากปัจจัยส่วนหนึ่งร่วมทำบุญกับท่าน และท่านอยากเจอคนที่ฝากปัจจัยมา คุณตีจึงได้ไปพบท่านในตอนเย็น ท่านได้ขอบใจที่ได้ร่วมทำบุญมาและพูดคุยกันตามปกติ จนเมื่อประมาณกลางปีพุทธศักราช 2550 ธุรกิจส่วนตัวที่คุณตีทำอยู่เริ่มมีปัญหา ไม่มีรายได้เข้ามาเลย และมีหนี้สินที่ได้ก่อขึ้น เช่น หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต หนี้บุคคลภายนอก เดือนละประมาณ 100,000 บาท มีความทุกข์ใจมาก จึงเข้าหาที่พึ่ง ทั้งวัดไทย วัดจีน หมอดู หมดเงินไปพอสมควร แต่ไม่มีอะไรดีขึ้น วันหนึ่ง คุณตีได้มีโอกาสพบหลวงพ่อสมศักดิ์ ที่งานทำบุญบ้านของญาติ ในครั้งนี้ท่านได้ทักทายหลายเรื่อง ซึ่งสิ่งที่ท่านพูดออกมาเหมือนกับท่านอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วย และท่านก็ได้แนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิต เมื่อคุณตีนำไปปฏิบัติ ก็รู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านคอยให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ และบอกว่าต้องอดทนและทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เมื่อประมาณต้นปีพุทธศักราช 2553 คุณตีเริ่มทำธุรกิจเสื้อผ้า ช่วงแรกมีกำไรบ้างและขาดทุนบ้าง แต่ก็ยังไปหาท่านที่วัดอยู่เป็นประจำ และท่านได้ให้คำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติแก้ไข ทำให้เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ท่านทำให้เป็นไปได้ทุกเรื่องเหมือนปาฏิหาริย์ ท่านบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ศรัทธาและความเชื่อมั่น และทุกวัน คุณตีจะต้องอธิษฐานขอยอดขายจากท่านทุกวัน เมื่อไปหาท่าน ท่านก็พูดว่า มึงเรียกกูบ่อยจัง ทำให้คุณตีเชื่ออย่างสนิทใจว่า ท่านคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา คุณตีบอกว่า ท่านไม่เคยเรียกร้องปัจจัยใดๆจากผมสักบาทเดียว จึงได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะช่วยท่านพัฒนาวัดให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเจตนารมณ์ที่ท่านตั้งไว้ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ท่านได้คอยช่วยเหลือมาตลอด และท่านได้ไว้วางใจให้คุณตี สร้างเหรียญรุ่น รวยสมปรารถนา ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านอีกด้วย นี่แหละครับ เมตตาบารมีของท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ที่มีต่อศิษยาสานุศิษย์เสมอมา ขอกราบสักการะหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ และท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร เหนือเศียรเก้า